แกเนี่ย เอาไอ้ติงลี่ไปด้วย นะไปจัดการเจเล็กเอาไอ้ติงลี่ไปด้วย
แกจะเป็นนักเลงเดินตามไอ้ต้นมันไปตลอดชีวิตเลยเหรอ แกก็รู้นี่ว่านักเลงอ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอน
ถ้าพังร้านเจ๊แล้ว เจ๊จะเอาอะไรขายอะ
ไอ้ติง จัดการ
เอ้ย ติ
จะจ่ายไม่จ่าย
อย่าทำอย่างนี้เลย
มีอะไรครับเสี่ย
นี่ ต้น ฉันว่านะ แกเนี่ย รีบไปจัดการเจ๊เล็กขั้นเด็ดขาดได้แล้วนะ แล้วไปจัดการที่ร้านเลยนะ คนอื่นน่ะจะได้ไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่าง ถือว่า เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูก็แล้วกัน
ได้ครับเสี่ย
นี่ต้น ตอนนี้ไอ้ติงลี่อยู่กับแกป่ะ
อยู่ครับเสี่ย มันไปไหนไม่ได้หรอกครับเสี่ย ไม่มีใครคุ้มหัวมัน ก็นอกจากผมนี่แหละที่คุ้มหัวมันได้
งั้นก็ดีเลยนะ แกเนี่ย เอาไอ้ติงลี่ไปด้วย นะไปจัดการเจเล็กเอาไอ้ติงลี่ไปด้วย ไปสองคนน่ะ เจเล็กมันจะได้กลัว
ได้ครับเสี่ย
ไปจัดการได้ละ
อ่ะกาแฟได้แล้วติงลี่
ครับป้า
นี่ติงลี่ ฉันถามแกตรงๆนะแกจะเป็นนักเลงเดินตามไอ้ต้นมันไปตลอดชีวิตเลยเหรอ แกก็รู้นี่ว่านักเลงอ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอน
แล้วจะให้ฉันทำอะไรล่ะป้า ชีวิตฉันก็ไม่มีใครให้แกต้องดูแลอยู่แล้วนี่ป้า
คนเรามันก็มีชีวิตเป็นของตนเอง ถ้ามันไม่ตรง แต่ก็ไม่ถึงกับตันเลยทีเดียว ถ้าแกยังไม่เลิกนะ สักวันหนึ่งแกต้องกลับไปอยู่ในคุกอีกแน่นอน
ฉันเลือกทางนี้แล้วป้า ฉันไปละเดี๋ยวกาแฟฉันมาจ่ายทีหลังแล้วกัน พี่ต้น วันนี้ไปไหนกันดีพี่
วันนี้ก็ต้องไปร้านเจ๊เล็กสิวะเนี่ย เสี่ยเขากำชับมานะเว้ย
ครับ
วันนี้ต้องจัดชุดใหญ่ให้เจ๊เขา
ชุดใหญ่เลยเหรอพี่
<laughs> ก็เออสิวะ <laughs>
พี่ต้นค่ะ
ว้าว
แล้วขอตังค์ไปช้อปปิ้งหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ้าคนสวย <laughs> เอาเท่าไหร่ละจ๊ะ
เอา1,000ค่ะ
เอา1,000เหรอ ได้สิจ้านี่แต่ ต้องมีรางวัลให้พี่ต้นนะจ๊ะคืนนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปกลับมาจัดให้นะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ เฮ้ยไอ้ติ้ง เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
<laughs> ครับพี่
ผลไม้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยว ว่าไงเจ๊
คุณต้นคะ ฉันขอผัดไปสัก2 วันนะคะตอนนี้ต้องจ่ายค่าเทอมไม่โมมันอะมันเทอมสุดท้ายแล้วด้วย
ไม่ได้ เฮียเขาบอกว่าให้เจ๊จ่ายวันนี้
คุณต้นคะเจ๊บอกแล้วไงขอสัก2 วันเองค่ะ
เจ๊นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ถ้าวันนี้ไม่มีจ่ายร้านพัง
ติงลี่ ติงลี่อย่าทำอย่างนั้นเลยนะถ้าพังร้านเจ๊แล้ว เจ๊จะเอาอะไรขายอะ
ไอ้ติง จัดการ
จะจ่ายไม่จ่าย
อย่าทำอย่างนี้เลย พังร้านฉันแล้วฉันจะเอาอะไรขายอะ
นี่อีก2-3 วันฉันจะมาใหม่นะ แล้วแกเตรียมเงินไว้ ถ้าหากไม่อยากให้ร้านพังแบบนี้อีก จำเอาไว้ ไปติง เสียอารมณ์เว้ย
ไอ้ตะกรวดนี่แม่งตลกดีวะ
ไอ้ติง
ครับพี่
มันจะขำอะไรกันนักหนาฮะ
ไอ้ตะกรวดมันเล่นตลกมากเลยพี่ดูดิ
นี่ พรุ่งนี้นะ ถ้าเจเล็กมันไม่จ่ายนะ แก จัดการขั้นเด็ดขาดเลยนะเว้ย
ครับพี่
ไปได้แล้ว
ครับผม
พี่ต้น ได้ข่าวว่าพี่ไปพังร้านเจ๊เล็กมาเหรอ
ใช่ ก็เจ๊เล็กอะไม่ยอมจ่ายไง เฮียก็เลยสั่งจัดการนะสิ
เขาค้างเงินพี่เยอะมากเลยเหรอ
มันก็ไม่เยอะหรอก เขาอะทบต้นทบดอกมันก็เลยเยอะ
แสดงว่าดอกคงแพงมากสินะ
ก็120เอง นี่ไป ขึ้นข้างบนกันดีกว่านะ ต้นอยากได้รางวัลแล้ว นะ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 ไป
วันนี้คงไม่ได้หรอกพี่ต้น พอดีฉันเป็นวันนั้นของเดือนอะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะพี่
เซ็ง
ป้า แฟดำแก้ว
อ๋อได้ได้ เออติงลี่ทำไมแกต้องไปทำรุนแรงกับไอ้เล็กมันด้วยล่ะ
ก็ฉันทำตามคำสั่ง ก็ฉันทำฉันก็ต้องทำ
แล้วทำไมแกไม่คิดถึงความถูกต้องบ้างล่ะ แกก็รู้ว่าไอ้เล็กมันตัวคนเดียวไม่มีผัวเลี้ยง ลูกก็กำลังเรียนใกล้จะจบแล้วเนี่ย แกไม่สงสารมันบ้างเหรอ
ฉันบอกแล้วไง ฉันทำตามคำสั่ง พี่ต้นให้ฉันทำอะไร ฉันก็ต้องทำ
ฉันจะบอกอะไรแกไว้สักอย่างนะติงลี่ สิ่งที่แกต้องทำอะคือความดี สิ่งที่แกต้องมีอะคือคุณธรรม
ฉันไม่ฟังแล้วป้า กาแฟกับเฟอร์ก็ไม่เอาละ ไปละ
ผลไม้จ้า
ว่าไงเจ๊
จะบอกต้นแล้วไง ว่า ขอไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกก่อน ยังไงเดี๋ยวเจ๊จะหาให้ใหม่นะ เพราะว่าลูกเจ๊เหลือเทอมสุดท้ายแล้ว
มันใช่เรื่องที่ฉันต้องรับรู้ไหมฮะ สิ่งที่ฉันรับรู้และแกต้องรับรู้ก็คือหากแกไม่จ่ายฉันจะพังร้านให้แก ลาบเป็นหน้ากองไปเลย
อย่าทำแบบนั้นนะ แม่เอาเงินค่าเทอมจ่ายเขาไปเถอะ ถ้าต้องแลกกับการที่แม่ถูกพังร้านขายของ ฉันไม่เรียนก็ได้
ไม่ได้นะโม เองเหลือเทอมสุดท้ายแล้ว จะจบอยู่แล้วอ่ะ เองต้องเรียนให้จบนะลูก
ฉันยอมจ้ะ ฉันยอมไม่เรียนดีกว่า
ว่าไงเจ๊
ฉันขอเธอนะ เนี่ยลูกฉันอะเหลืออีกเทอมสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวยังไงอะฉันจะรีบหาให้เลยนะ
ไอ้ติง
ครับพี่
พังร้านนี้มันราบคาบไปเลย
อย่านะพี่ติงลี่ ถ้าพี่ทำแบบนั้นน่ะ พี่จะโดนคดีไปด้วยนะ
นี่ หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า เด็กใหม่พี่เป็นตำรวจปลอมตัวมาจับแก๊งเงินกู้ไงครับ
ไอ้ติง แกอย่าบอกนะว่าแกเป็นสายให้ตำรวจอะ ฮะ
ใช่ ตอนที่ผมติดคุกมีนายตำรวจเข้ามาคุยกับผม ให้ผมเป็นสายให้ ผมรู้และผมก็สำนึกได้ ตอนที่ผมเข้าไปติดคุก ผมตัดสินใจจะเป็นสายให้ตำรวจ แล้วก็มาอยู่กับพี่ไง
ไอ้คนทรยศเฮ้ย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 
เฮ้ยดีกว่านะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ติงลี่มันไม่ใช่คนทรยศหรอก แกต่างหากที่เป็นคนทรยศ แกทรยศในความเป็นตัวของแกเอง คนเราอะนะ ต้องทำความดีให้คนเกรง ไม่ใช่เป็นนักเลงให้คนรังเกียจ
ต่อไปนี้ป้าก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายอะไรป้าได้อีกแล้วนะคะ พี่ติงลี่ฉันขอบคุณพี่มากนะที่ช่วยฉันทุกอย่างเลยอะ
ไม่เป็นไรครับผมทำตามหน้าที่
งั้นรบกวนช่วยพาคุณต้นไปที่รถตำรวจด้วยค่ะ
ได้ครับ
งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ป้าขอบคุณ
อุ้ยไม่เป็นไรจ้ะป้าไม่เป็นไรเลยจ้ะ
ขอบคุณจริง
ๆขอตัวก่อนนะคะ
ๆโม
จะไม่กินละกาแฟดำอ่ะ
ไม่ใช่ฉันไม่อยากฟังนี่
ไอ้เหี้ยกูก็เลยนี่กาแฟดำไม่ได้
เอางี้ไม่ได้เสีย
มีคน
เดี๋ยวตรงนี้เอง
มีคน
ถือว่าเชือดแล้วไอ้ติงลี่อยู่หรือเปล่าอ่ะมา แอน
Roll and action
เฮ้ยตลกว่าอะไรเนี่ย
นิดเดียว ไอ้เหี้ยก็ได้
พี่ต้นครับต้นต่อมาพี่ต้นหยุดมองนี่ก่อนนะ